รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เพราะเรื่องการเกษตร ต้องทำให้รู้ ต้องดูให้เป็น และนี่คือ เกษตรไทยไอดอล
สวัสดีครับพบกับรายการเกษตรไทยไอดอล เกษตรไทยไอดอลของเราในวันนี้นะครับเธอเป็นผู้ที่ชื่นชอบและหลงใหลการทำการเกษตรอย่างมากเลยล่ะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกษตรผสมผสาน เธอจึงแบ่งที่นาครึ่งหนึ่งเพื่อทำเศรษฐกิจพอเพียงปลูกผักเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาซึ่งนอกจากจะสร้างรายได้และความสุขแล้วยังสร้างความภาคภูมิใจให้กับเธออย่างยิ่งอีกด้วยถ้าไม่เชื่อลองดูครับ
ดีกว่าเก่ามากเลยค่ะ เพราะว่าเรามีผักกินมีปลากินมีไข่กินเมื่อก่อนเราทำแต่นาเราก็ไม่มีอะไรมีแต่ข้าวอย่างเดียวได้ก็ไม่เยอะคนอื่นเขามาเข้ามาดูงานเขาก็ชมเราเนี่ยว่าทำได้ดีทำเก่งเราก็ดีใจภูมิใจว่าตัวเราอะทำได้
บนพื้นที่ 6 ไร่ของพี่ออมสิน โชติวรรณหรือพี่ปูเกษตรไทยไอดอลของเราในวันนี้แบ่งพื้นที่ 3 ไร่สำหรับทำนาส่วนอีก 3 ไร่พี่ปูก็ทำสวนผสมผสานโดยได้น้อมนำเอาแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการทำการเกษตรล่ะครับ
3 ไร่ที่เป็นที่นาคือด้านหลังเราตรงนี้
ค่ะ
ตรงที่เป็นล้อมรั้วปูนเนี่ยเป็นผสมผสาน
ค่ะ
ใน3 ไร่เนี่ยปลูกอะไรยังไงบ้างพี่มีอะไรบ้าง
เราก็ขุดร่องจัดเป็นสัดเป็นส่วน ในร่องเราก็คือเลี้ยงปลาริมรั้วนู่นก็คือปลูกกุ้ยช่ายแล้วก็มีมะนาวมะนาวนี่เราจะปลูกทุกร่องเลยก่อนที่มะนาวจะโตเนี่ยเราก็เอาผักเล็กๆแซมไปก่อนเลยแล้วริมนี้ก็เป็นสะเดาคือไม้ยืนต้นนี่คือเราปลูกรอบๆมีมะพร้าวมีขนุนมีทับทิมมี
มะละกอ
มะละกอกล้วยกล้วยหอมกล้วยไข่มีหมดเลยนะ
ซึ่งก่อนหน้านี้จริงๆคือมีอะไรกุ้ยช่ายเป็นหลัก
กุ้ยช่ายมะนาวแล้วก็สะเดา
แล้วยังไงฮะถึงหันมาทำแบบผสมผสานได้
ดูทอทัศน์เนี่ยเขาคนโน้นปลูกผักโน้นคนนี้ปลูกผักนี้ก็อยากปลูกมั่งไง แต่เดินลอยตามพ่อเงี้ยก็ชวนแม่บอกแม่ไปเปลี่ยนที่นาสัก3 ไร่มาทำผสมผสานอย่างเงี้ยนี่เพิ่งเปลี่ยนมาเดือนมิถุนาเนี่ยปี59เนี่ย
พูดง่ายๆกำลังจะครบปี
แต่ครบปี
กูได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ได้
ไล่มาหน่อยได้ไหมฮะว่ามีอะไรเนี่ยที่ขายไปได้บ้าง
ช่วงนี้ก็มีพริกมะนาวแล้วก็มะละกอก็คือได้ทุกวันนะมีกุ้ยช่ายสะเดาเราก็มีมั่งมีขายมั่ง
ฮะ ได้ไหม
นอกจากผักผลไม้และไข่ไก่ที่ให้ผลผลิตเก็บขายได้ทุกวันพี่ปูยังมีรายได้เสริมที่ดีมากๆจากการขยายพันธุ์ต้นไม้อีกด้วยโดยเฉพาะสะเดานี่แหละครับแม่วันนี้พี่ปูจะสอนผมเสียบยอดสะเดาเอาจะทำยังไงไปดูกันเลยครับ
ต้นที่เรายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าสะเดาพันธุ์
ทวายค่ะ
ทวาย
ทวายนี่คือว่ามันออกช่อทุกเดือนทุกฤดูเลยค่ะ
ฮะ อยู่ดีเดี๋ยวเขาออกมาเลยหรือเราต้องทำยังไงให้เขาออกฮะ
พอเขาได้อายุของเขาเนี่ยเราต้องตัดแต่งกิ่งเขา
ที่แบบตัดออกเนี่ยก็คือเป็นการตัดแต่งกิ่ง
ค่ะ
ผมนึกว่าเอาไปกินไงเดี๋ยวหายเงี้ยคือไม่ได้เอาไปกินนะ
ไม่ได้ไปกินค่ะ
ช่ออย่างนี้เอาไปเสียบได้ไหมถือว่าสมบูรณ์ไหม
ท่อนอย่างนี้ไม่ค่อยสมบูรณ์ค่ะ
อันนี้ยังไม่ดี
ค่ะ
ไอ้อย่างไหนดีฮะ
อย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวใช้ได้นะพี่
ไอ้ที่เราเด็ดเมื่อกี้นะฮะ
ค่ะใช้ได้เนี่ย
ต้องยาวขนาดไหนฮะ
ยาวต้องประมาณเนี้ย
ให้ถึงข้อที่เขาแบบแก่ๆตรงนี้
ค่ะ
ตัดเลยไหม
ได้ ตัดตรง
ตัดตรง
<laughs>
เสร็จนะฮะงอๆอย่างนี้ได้
ได้
ช่อนี้ได้ไหม
ได้
ไกลๆกันนี่แหละ
อะไร
ตรงไหนพี่ระบุพิกัดเดี๋ยวพี่ตัดเองทันใจกว่าไม่ทันใจพี่เขา
พี่ตัดเอง
ประมาณนี้
นั่นแหละค่ะ
ยอดสะเดาทวายที่ตัดมาแล้วเราจะนำมาเสียบกับต้นสะเดาพื้นบ้านที่มีอายุ1ปีครับ
นี่เรียกว่าสะเดาพันธุ์พื้นบ้านพื้นเมืองเรานี่แหละ
ซึ่งต้นสะเดาพื้นบ้านนี้พี่ปูเขาก็เพาะเองโดยจะเอาผลสะเดาสุกมาแช่น้ำไว้2วันจากนั้นล้างน้ำให้สะอาดร่อนเอาเฉพาะเมล็ดสะเดาออกมาผึ่งไว้ในร่ม7วันแล้วก็นำไปเพาะใส่ถุงรอต้นสะเดาอายุได้1ปีถึงจะเอามาเสียบยอดล่ะครับ
สะเดาบ้านๆเรา ก่อนจะมาเป็นต้น เริ่มเลยฮะขั้นตอนต้องทำยังไงฮะพี่ มาของพี่กับผมคนละต้นเลยเดี๋ยววันนี้สอนผมทำหน่อย
ขั้นตอน จะทำจริงอ่ะ
ทำจริงอ่ะผม
ได้
พี่มั่นใจไหมล่ะ
เอาไม่เป็นไรต้นเดียว
ไม่พี่อะมั่นใจไหม
มั่นใจพี่มั่นใจตัวเอง
<laughs> ขั้นตอนแรกยังไงฮะ
ขั้นแรกให้ตัดต้นสะเดาพื้นบ้านออกครึ่งหนึ่ง
แล้วนี้ไปไหนฮะ แล้วไงต่อฮะ
ผ่าต่อให้ลึกประมาณ1นิ้ว
อ๋อเสียม
เฉือนกิ่งสะเดาทวายให้เป็นลิ่ม จากนั้นเสียบตรงกลางต้นตอ
เสียมนี้ก็ต้องแบบประมาณนิ้วหนึ่งเหมือนกัน
ค่ะ
พันบริเวณที่เสียบยอดด้วยเทปพลาสติกพี่ปูบอกว่าพันให้แนบสนิทชนิดที่ว่าไม่ให้อากาศเข้าไปได้เลยล่ะครับ
ครับผม ฮึบเสร็จละ
เสร็จแล้ว
<laughs> ไปเลยนะเกะกะเกะกะแล้วไงต่อ
นั่นแหละ เอาออก
เอาออกโอ้ตัดขนาดนี้ตัดยอดเลยไหมฮะ
ตัดไม่ได้ยอดไม่ต้องตัด
เอาละ
เราให้มั่นใจแล้วก็พันนี่อีกรอบเลยนะอันเนี้ยมันได้กำหนดแล้วมันจะแตกตัวเอง
แล้วระยะเวลากว่าเขาจะสลายนี่นานไหม
พันอีกชั้นด้วยพาราฟิล์มขั้นตอนนี้พันจนถึงปลายยอดสะเดาทวายกันเลยทีเดียว
ประมาณสัก โอ้นี่มันเสียบยอดหรือมันเข้าเฟือกกันนี่พี่
<laughs> ยังกระทำมัมมี่เลยนะครับพี่
คุ้มหมดเลยเหรอ
หมดเลยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ฮะ ต้องรดน้ำดูแลอะไรยังไงฮะ
รดน้ำปกติ
กี่วันนะกว่าเขาจะเริ่มแตกออกมา
อาทิตย์หนึ่งก็แตกแล้ว
สนิมไม่ใช้นะฮะใช้ส่วนไม่เป็นสนิม
เห็นมืออาชีพทำให้ดูกันไปแล้วคราวนี้มาดูมือสมัครเล่นบ้างดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไง
นิ้วหนึ่งนะฮะ อุ้ย เฮ้ย
นั่นแหละได้พอแล้ว
ได้ไหม
ข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งอ่ะ
ได้ไหม
ได้
ไปเลยนะ ถูกไหมได้อยู่นะ
เราให้เอาอันเนี้ยแถบหนึ่งให้ติดกันน่ะ
โอเค
ได้อย่างนี้ก็ได้
อ๋อหมายถึงว่า ไอ้ต้นตออยู่ตรงนี้แล้วแถมให้มันมาชิดตรงนี้
ใช่ ใช่ ไม่เรื่องแล้วนะ
ได้ไหม
ได้ได้
ได้แล้วพี่ ไงต่อฮะ
นี่พัน ดึงดิดึงให้ยืด เบามือ
ไหวไหม
ไหวใช้ได้
จานช่วยนิดนึงจานงอไปอย่างนี้ได้เลยเหรอ
ได้
ได้ไหมอาจารย์
ได้
กี่คะแนนฮะอาจารย์
8พอ
แล้วพอมันแตกมาปุ๊บหนึ่งอาทิตย์เนี่ยขายยังไงฮะ
ขายกิ่งละ200ต้นละ200
ฮะนี่200นี่400
ค่ะ
ฮะ เขาสั่งทีกี่ต้น
เขาก็แล้วแต่บางคนก็สั่งถึง50ต้นบางคนก็100ต้น
นี่ข้างหน้านี้มาข้างหน้านี้ข้างหน้านี้
รู้วิธีขยายพันธุ์สะเดากันไปแล้ว
เอาเลยนะ
คราวนี้มาดูวิธีขยายพันธุ์กุ้ยช่ายกันบ้างล่ะครับ
ไหนฮะผมต้องแยกยังไงค่อยๆแยกไหม
ไม่ต้องค่อยแล้ว
<laughs> คือขาดไม่เป็นไรว่างั้น
ไม่เป็นไร
อ๋อเหรอ
เนี่ย
รากนี่ไม่ใช่ธรรมดา
นี่ก่อนจะปลูกต้องเอา
ก่อนปลูกก็ต้องตัดรากแล้วก็ตัดใบกันซะก่อน
โอ้โหนี่พี่ไม่ได้ห่วงรากกันเลย ตัดใบด้วย ปลูกไงฮะ
ตกคนละกระถาง
ถกเลยฮะ
เดี๋ยวเราก็รดน้ำ
แค่นี้ฮะ
เนี่ยเสร็จแล้วรดน้ำ
เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> เสร็จแล้วเหรอคือยังไง
แม่ยังไม่หมดครับพี่ปูเขายังมีเทคนิคการทำให้กุ้ยช่ายแตกกอเยอะๆมาบอกด้วยล่ะครับ
พวนให้รากเนี่ยมันขาดเนี่ย
อ๋อต้องพรวนรอบๆอย่างนี้เลย
ใช่ถ้าตัวเองไม่พรวนมันก็ไม่แตกหน่อไง
แล้วถ้าไม่ตัดข้างบนแล้วพรวนอย่างเดียวมันแตกหน่อไหม
ไม่แตก
อ๋อต้องทำอย่างนี้ตลอดเลย
เนี่ยเราไปขายเนี่ยเราก็ขายโลละ100นะ
ฮะ
พันเนี่ยเราขายโลละ100
แล้วถ้าเป็นกระถางอย่างเงี้ย
ขาย30 บาทพอ
พี่ปูครับ
ครับ
ต้นไม้จะงามได้ดินต้องดีฮะปุ๋ยก็ต้องมีฮะ
ใช่
ต้องปุ๋ยดีๆตอนนี้เราจะมาทำกองปุ๋ยกัน
ใช่
เดี๋ยวบอกก่อนอันนี้คือฟาง
ฟาง
แต่ฟางพี่นี่คือไม่ได้ฟางใหม่นะเป็นฟางเก่าๆแล้วก็มีปุ๋ยคอก
ใช่
นี่ใช้ได้แบบทุกมูลเลยมูลวัวมูลไก่ตามกองดินของพี่เม็ดเล็กๆไม่ใช่เมล็ดพืช
ใช่
นี่คือมูลแพะ
มูลแพะ
นี่ กระจายกระจายนะ
มาเริ่มทำปุ๋ยกันเลยดีกว่าครับก่อนอื่นปูพื้นด้วยฟางแล้วก็ตามด้วยปุ๋ยคอก
ฮึบ ชั้นแรก น้ำนี่ใส่คือพอดอหนึ่ง
ใช่พอร้อนหนึ่ง
ใส่เลย
ละลายพอดอหนึ่งกับน้ำเปล่า
เทไปเลยพี่ เห็นบอกว่าพอเทไปแล้วต้องกวนๆให้เขาตื่นตัวหน่อย
ใช่ใช่
นิดนึง
รดให้ทั่วกองปุ๋ย
พอ
ปูทับด้วยฟาง
สวยงาม
ตามด้วยปุ๋ยคอก รดน้ำพอดอหนึ่ง
สวยงาม
แล้วก็คลุมฟางเป็นชั้นสุดท้ายก็เป็นอันเสร็จพิธีครับ
ถูกไหมฮะแค่นี้ประมาณนี้โอเคเนาะ มาผมก็เด็ดไปเรื่อยๆ
ส่วนก้านสะเดาที่เหลือจากการแต่งกิ่งพี่ปูบอกว่าจะเอาไปทำน้ำหมักไล่แมลงแม่ใช้ทรัพยากรได้คุ้มจริงๆ
ที่เราจะมาทำน้ำที่จะไล่แมลงสูตรของพี่ปูเนี่ยนะฮะมีส่วนประกอบอะไรยังไงบ้างฮะ
ค่ะ ส่วนประกอบก็คือน้ำเปล่า
ฮะ
แล้วก็ใบสะเดาที่เก็บมาจากต้นน่ะ
ครับ
แล้วก็น้ำส้มสายชู
แล้วยังไงฮะเทนะฮะ
เทเลย
เทน้ำส้มสายชูผสมกับน้ำเปล่าก่อนนะครับ
ประมาณนี้นะฮะเข้ากันแล้วนะฮะ
ให้เข้ากันแล้วก็เอาสะเดาแช่
นี่สะเดาจริงๆเราก็มีใบ
ใช่
รูดได้ไหม
ได้
ขยี้ขยี้หน่อยนะจะได้ออกง่ายๆหน่อย
ได้ ใช่ใช่
แล้วก็ใส่ใบสะเดาทั้งหมดลงไปในถัง
อ่ะเอาว่างไป
<laughs> ทำบ้างดิเฮ้ยนี่จะดูเฉยๆได้ยังไงอันนี้น้ำมันน้อยไปไหมครับ
ไม่น้อยหลักน้ำอ่ะเดี๋ยวก็พอนั่นเดี๋ยวมันก็
เหรอ
เหี่ยว
หมักทิ้งไว้ 15 วันก็จะได้น้ำหมักไล่แมลงสีเข้มๆอย่างนี้เวลาใช้ก็ผสมน้ำหมักไล่แมลง 100 ซีซีกับน้ำเปล่า 20 ลิตรฉีดพ่นทั้งสวนกันได้เลย
การที่เรามาทำในลักษณะอย่างนี้นะครับ เราต้องแบบสู้ไปตัวคนเดียวไหมหรือว่ามีหน่วยงานอะไรเนี่ยเข้าให้ความช่วยเหลือบ้าง
มีอย่างเกษตรจังหวัดเนี่ยเขาก็จะมาสนับสนุนเขาก็ให้ความรู้เราถ้าตรงไหนเราไม่ดีเขาจะแนะนำเรา
เป็นนโยบายหลักเลย ส่งเสริมให้ยึดแนวทางของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นำมาใช้ในการดำรงชีวิต แล้วเราเนี่ยในฐานะเราเป็นหน่วยส่งเสริมในพื้นที่ระดับจังหวัด และก็ระดับอำเภอ ประการแรกเลยก็คือประชาสัมพันธ์เชิญชวน ให้พี่น้องเกษตรกรให้ได้รับรู้เรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเรื่องของทฤษฎีใหม่ เราสนับสนุนเราส่งเสริมไปแล้วเนี่ยเราก็จะดูว่าเกษตรกรคนไหนที่สามารถที่จะเป็นต้นแบบได้จริงๆเราจะเติมเต็มเขาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรู้โดยเฉพาะช่วงนี้เราก็จะเน้นในเรื่องของผลิตให้มันได้ปลอดภัยและก็ได้มาตรฐาน
คิดว่าการที่เราเริ่มมาทำตรงนี้สักประมาณ1 ปี ได้อะไรกับตัวเองบ้างพี่
โอ้โห ได้เยอะเลยนะเช้าเย็นๆสองคนแม่ลูกเดี๋ยวเขาคุยกันนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งเหมือนมีความสุขอะ
อ่าฮะ
แล้วเรามีไก่เลี้ยงอย่างเงี้ยโหแม่นะชอบจังเลย
อยากบอกอะไรถึงกับคนที่เขายังไม่ได้สัมผัสชีวิตอะไรอย่างนี้บ้าง
ก็เนี่ยใครที่อยากจะทำนะก็อยากจะให้ทำมันดีมันมีรายได้ทุกวันไง
อืม
ตื่นขึ้นมาคือลืมตาเนี่ยฟ้ากระแป่งไปเนี่ยเก็บผักเนี่ยได้ตังค์แล้ว
อืม
5 บาท 10 บาทก็คือได้แล้วมันทำแล้วมันมีความสุขนะเวลาเขาสั่งเยอะๆนะโอ้โหไม่เหนื่อยเลยเก็บกันตะพืดเลยสองคนแม่ลูก
ด้วยความขยัน มุ่งมั่น และรักการเกษตรทำให้การเดินตามรอยศาสตร์ของพระราชาของพี่ปูและครอบครัว ได้พบกับความสุขในวิถีพอเพียงอย่างแท้จริง กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เต็มใจอย่างยิ่งครับที่จะบอกว่า พี่ปูออมสิน โชติวรรณคือเกษตรไทยไอดอลของเราในวันนี้ล่ะครับ